วิธี ขึ้นฐาน ถุงใส่แก้วเยตินะคะ เราจะโค้ง ไหมเป็นวง ก่อน ควักธรรมดา ล็อก ขึ้นโซ่8ค่ะ 1 2 3 4 5 6เราจะดึง ล็อกให้ขยับเข้ามานะคะ 7 8เราได้8แล้วเราก็จะดึงให้มันแน่นขึ้นค่ะ ขึ้นแถวที่2โดยการถัก V นะคะก็คือขึ้นโซ่1ขึ้นโซ่1ควักธรรมดาในหลักเดียวกัน2ครั้งนะคะเรียกว่า V นะคะ 2หลักที่3ก็เหมือนเดิมนะคะถัก V นะคะควักธรรมดา 1 2ค่ะ ถักวนจนจบแถวนะคะ ถัก V ทุกช่องจนจบแถว ค่ะก็จบแถวนะคะ จบแถวแถวที่2แถวที่2เราจะขึ้น V สลับควักธรรมดา นะคะ หลักแรกนะคะ หลักแรก V ก็คือควักธรรมดาในช่องเดียว2ครั้ง แล้วก็ควักธรรมดาถัด หลักถัดมา1ครั้ง แล้วก็ V ค่ะ ถัก X ธรรมดา V ค่ะ จะถักสลับจนจบแถว เหมือนเดิมนะคะ ถัก X ธรรมดาช่องหนึ่ง แล้วก็ถัก V V X สลับกันนะคะ ที่3นะคะ ก็จะขึ้น V ในหลักแรก แล้วถัก X ก็คือควักธรรมดาไป2หลักนะคะ แล้วก็ขึ้น ต่อด้วย V ค่ะ V ก็คือ ควักธรรมดา2ครั้งในหลักเดียวนะคะ X ก็คือควักธรรมดา1ครั้ง เราจะถักสลับนะคะ แถวนี้ก็คือถัก X 2ครั้งแล้วก็ถัก V 1ครั้งนะคะ สลับกันไปจนจบแถวนะคะ ค่ะ แถวต่อมาก็คือ ถัก V ถัก V ในหลักแรกนะคะ แล้วก็ถัก X ไป3หลักค่ะ 2 3 แล้วถัก V ค่ะ ต่อด้วย X อีก3หลักค่ะ แล้ว V ค่ะ ก็คือแถวนี้เราจะถัก V 1หลัก แล้วก็ X 3หลักจนจบแถวนะคะ แถวนี้ก็ถัก V หลักแรกเหมือนเดิมค่ะ ถัก V แล้วเราจะถัก X ไป4หลัก 2 3 4 แล้วก็ถัก V ค่ะ ถัก X ไป4 1 2 3 4 เราจะถักวนแบบนี้จนจบแถวนะคะ ก็คือ V แล้วก็ X 4 นะคะ แถวที่5นะคะ แถวที่5 ถัก V ค่ะ แล้วก็ X ไป5หลัก 1 2 3 4 5 แล้ว V ค่ะ แล้วก็ X 5หลักค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ V ค่ะ ก็คือจำง่ายๆนะคะ จำง่ายๆ จากห่วงแรกที่เราขึ้นมา เราก็จะเพิ่มจาก คือ V ทุกหลักแล้วก็คือ V 1 x 1แถวต่อมาก็ V 1 x 2แถวต่อมาก็คือ V 1 x 3มาเรื่อยๆจนครบ5ครั้งนะคะ ครบ5ครั้งแล้วมันจะได้ฐานของแก้วเยติพอดีนะคะ เดี๋ยวคนถักให้ดูจนจบแถวนะคะ มาดูช่วงขึ้นต่อไปค่ะ แถวนี้นะคะจะเริ่มขึ้นตัวแก้วนะคะ ก็คือเราจะรวบหลักแรก รวบหลักแรกก็คือถัก A A หมายถึง ควักขึ้นมาก่อนนะคะ ค้างไว้ก่อน ควัก2หลัก แล้วเราจะรวบ ทั้งหมดเป็นหลักเดียวกัน นี่คือเรียกว่าถัก A นะคะ ช่องต่อมาก็ถัก X ธรรมดาก็คือควักธรรมดาในช่องต่อมาเรื่อยๆเลยค่ะ ตัวนี้จะไม่มีการเพิ่มหลักแล้วนะคะ จะเพิ่มแค่จะลดหลักแรกหลักเดียวนะคะ แล้วถักวนฐานจนครบแถวนะคะ แถวขึ้นตัวแก้วแล้วนะคะ แถวถัดมา เราจะถัก A อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ถัก X ถัก X จนจบแถวนะคะ เมื่อเราถัก X จบแถวแล้ว เราจะขึ้นตัวแก้วช่วงนี้ก็คือ เราจะถัก X ต่อไปทุกแถวจนกว่าจะได้ขนาด ความสูงของแก้วที่ต้องการนะคะ แล้วมาดูคลิปต่อไปค่ะ ขึ้นฐานเสร็จเราก็จะถัก X ควักธรรมดาไปก่อนนะคะ ในช่วง ต่อจากก้นแก้วขึ้นไปถึง กลางของแก้วนะคะ ถัก X แทงไหมแค่เส้นเดียวนะคะ เราจะถักวน จนได้ขนาดของครึ่งแก้วแล้วมาดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เราได้ ฐานของแก้วแล้วก็ความสูง ที่เราจะต้องการนะคะ ของคนถักนับตั้งแต่แถวจุดเริ่มต้น ได้ทั้งหมด 20 แถวนะคะ ต่อไปคนถักจะเริ่ม สลับ สีโดยใช้ เชือกอีกสีหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราได้ฐาน แล้วก็ความสูงของช่วงก้นแก้วขึ้นมา ได้ทั้งหมดของคนถัก เริ่มจากแถวแรกนะคะ ทั้งหมดก็ 20 แถวพอดีเลย ต่อไปคนถักจะเริ่ม สลับ เชือกอีกสีหนึ่งนะคะ ก็คือสีนี้ แล้วก็จะเริ่มถักลายขึ้นช่วง กลางแก้วถึงปากแก้วนะคะ ถักสลับ สีนะคะ เราจะคล้องไหม คล้องไหมดึงผ่าน แล้วก็ล็อก ดึง ควัก โดยไม่พันหัวเข็มนะคะ เราจะทิ้งอีกเส้นหนึ่งไว้โดยเราจะไม่ตัดนะคะ แล้วเราจะมาสลับแถวต่อไป เราจะถัก สีส้ม ไปจนจบแถวนะคะ แล้วเราจะมาสลับ สีแดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปจนจบแถวนะคะ สอง สาม จบแถวนะคะ จบแถวเราก็ จะใช้สลับ เป็นสีแดงนะคะ ค่ะ เราก็จะทิ้งสีส้มไว้ แล้วก็จะถักสีแดงไปจนจบแถวเพื่อสลับลาย เนี่ยค่ะ ก็จะถัก ควักธรรมดาไปจนจบแถวเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะดูว่าฐานของแก้ว เราจะถักสลับสีนะคะ เพื่อเพิ่มลวดลาย ขึ้นไป เราจะถักทั้งหมดสลับสีอย่างเงี้ยค่ะ สลับไป3แถว แล้วพอมาถึงช่วงความใหญ่ของแก้ว เราก็จะเพิ่มลาย มันก็จะได้ขยายตัวขึ้นตรงช่วงลายพอดี แถวตรงนี้เราจะเริ่มเพิ่มหลักนะคะ เพราะว่ามันเริ่ม ตัวของทรงแก้วก็คือเริ่มจะขยายตัวขึ้น เราจะเพิ่มหลัก โดยการถัก V นะคะถัก V ก็คือเราแทง ควักธรรมดานะคะ โดยไม่พันหัวเข็มลงใน หลักเดียวกันนะคะ จะถัก V ในหลักแรกนะคะแล้วก็ควักธรรมดา จนครบ10หลัก แล้วเราจะถัก V ในหลักที่11นะคะเราจะถัก V ในทุกๆหลักที่11นะคะพอเราถัก V เสร็จเราก็จะ ควักธรรมดาไป10หลักเสร็จแล้วเราก็จะถัก V ในหลักที่11จนจบแถวนะมาจนจบแถว ก็จะได้ ลายที่ ขยายขึ้น V เสร็จเราก็จะควักธรรมดาถักควักธรรมดานะคะ ไปจนครบ20หลักแล้วเราก็จะทำถัก V ถ้าจบแถวแล้วเราก็จะมาตัด เชือกนะคะ ตัดเชือกเหลือเฉพาะสีแดงนะคะ เราจะตัดสีส้มออกแล้วค่ะต่อไปเราจะขึ้น เป็น หลักนะคะโดยการพันหัวเข็ม เพื่อที่จะให้ลายมันโปร่งมากขึ้นโซ่แรกก็คือจะขึ้นโซ่3แล้วก็พันหัวเข็ม ลงหลัก ถักวนจนครบแถวแถวถัดมานะคะเราจะขึ้นโซ่3พันหัวเข็มแทงลงในหลัก
ค่ะ
ถัดมานะคะ ขึ้นโซ่1พันหัวเข็ม เราจะเว้น1หลักนะคะแทงในหลักถัดมา โซ่1ค่ะ พันหัวเข็มเว้น1หลัก แทงในช่องต่อมา เราจะถักวนจนจบแถวนะคะเรามาดูตอนจบอีกทีหนึ่งค่ะเราถักเหมือนกัน2แถวนะคะแถวที่3เราจะเปลี่ยนลาย ขึ้นโซ่3ค่ะ แล้วเราจะเพิ่มอีกโซ่หนึ่งเป็น4นะคะ พันหัวเข็ม แทงระหว่างช่องนะคะไม่แทงตรงหลักแล้วนะคะ โซ่2ค่ะ แทงระหว่างช่อง แล้วก็โซ่2แทงระหว่างช่อง เราจะถักแบบนี้2แถวนะคะ จบ2แถวแล้วมาดูตอนจบทีค่ะเราจบงานนะคะต่อไปเราจะถักสายของ กระเป๋าหิ้วนะคะ ขึ้นโซ่4 1 2 3 4ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะลงในจุดเดิม ค่ะแล้วพลิกชิ้นงานค่ะพลิกชิ้นงาน ขึ้นโซ่3ค่ะ เราจะถักลงใน ห่วงเนี่ยค่ะ ทั้งหมด5หลัก จะนับรวมโซ่ด้วยนะคะ2 3 4 5ครบ5แล้วเราจะขึ้นโซ่4นะคะ2 3 4แล้ว ถัก X เพื่อคล้องโซ่ ในช่องนี้นะคะ แล้วพลิกชิ้นงานค่ะ ขึ้นโซ่4 1 2 3 4เราจะถักในห่วงนี้อีก4หลักนะคะรวมเป็นโซ่ก็คือ5หลัก จะถักสลับแล้ววนพลิกชิ้นงานไปจนได้ขนาดนะคะ แล้วมาดูอีกทีค่ะเราก็ถักความยาวของหูกระเป๋า มาได้ เท่าที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงที่มุม อีกฝั่งหนึ่ง ในจุด ตรงกันข้ามของสายกระเป๋านะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ค่ะ เราได้สายกระเป๋าแล้วนะคะ ได้ความยาวที่พอดีแล้ว ก็คือทั้งหมด จะอยู่ที่ นับดอกนะคะก็2 4 6 8 10 12 14ตกที่15ดอกนะคะที่เราถักขึ้นมา ความยาวของสายกระเป๋านะคะ เดี๋ยวเราจะ ลงจบปลายฝั่งนี้อีกด้านหนึ่ง ของมุม กระเป๋าหิ้วเยตินะคะ วิธีจบนะคะ จบชิ้นงานนะคะ เราดูให้มัน กึ่งกลางเท่ากันแล้ว แล้วเราก็ แทงเข็มโดยไม่พันหัวเข็มนะคะ ควักไหมผ่าน ขึ้นโซ่4ค่ะ จบงานที่ ตรงนี้นะคะ แทงผ่านช่อง ควักใหม่ค่ะ เสร็จแล้วตัด เราเสริมช่วง รอยต่อของหูกระเป๋านะคะเพื่อความแข็งแรงนะคะ มาดู ก็คือถัก x x ในสองหลัก เพื่อที่จะเชื่อมโยงกับ สายกระเป๋านะคะ วิธีเก็บปลายเชือกล่มนะคะ หลังจากที่เราใช้กรรไกรตัดเสร็จแล้วเราก็จะใช้ ไฟแช็กลนปลายนิดนึงนะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่หลุดลุ่ยเป็นขุยนะคะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับกระเป๋า ใส่แก้วเยตินะคะ เป็นลายง่ายๆถักง่ายๆ เป็นลายพื้นฐานนะคะที่ทุกคนก็ถักเป็นนะคะ ลายพื้นฐานนะคะ